สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา clean ทำความสะอาดฐานของ robot นะ อันนี้คือตัวที่จริงๆมันอยู่ตรงนี้ snap เข้าไป เราจะออกถอดออกมาล้าง ค่อนข้างจะเอาเลยบิดสกปรกนิดหน่อย นี่คือนี่คือแปรงที่ขัด ตัว robot อ่ะมันคงจะเลื่อนไปเลื่อนมา เท่าที่ น่าจะสังเกตได้จากการล้าง mop ของตัวเครื่องดูดฝุ่น ตอนนี้ก็ฉีดเอาน้ำฉีดล้างตรงนี้แล้ว มันจะมีฝุ่นอยู่ในรู ก็คือล้าง ก็ดูแล้วกันว่าล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ข้างในนี้เมื่อกี้เอาน้ำฉีดหน่อยๆ เอาน้ำล้างพวกเศษ มันจะมีแล้วก็ตัวนี้เปิด ออกมาเพื่อจะดึงแปรงออกมา เอามาล้างได้ จะมีเศษ พวกผมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ น่าจะมีทางน้ำทิ้งหน่อยเนาะแต่ว่าไม่มีอ่ะดูแล้ว ไม่มีน้ำทิ้ง ก็นานๆทำทีก็ได้แต่ว่าเผอิญเอ่อ mop ที่ ที่ติดกับเครื่องดูดฝุ่นน่ะเริ่มมีกลิ่นเหม็น เพราะว่าวันนั้นอาจจะคิดว่าไม่ได้ล้าง mop คือ robot จะต้อง return to ไอ้ไอ้ vacuum robot เนี่ยจะต้อง return to ไอ้ base ตัวเนี้ย แล้วก็ล้าง mop แล้วเผอิญวันนั้นไป interrupt มัน ก็เลยไม่ล้าง mop อีกวันหนึ่ง mop เลยเหม็นเลย คิดว่า น่าจะเป็นตรงนั้นคือ mop ไม่แห้ง ตอนนี้ก็เลยเอาเครื่องมาล้างแล้วก็เอา mop ไปซัก เอาไอ้แผ่น แผ่นผ้าแผ่นผ้าอยู่ใต้ใต้เครื่องดูดฝุ่นนะคะเอาไปเอาไปซัก โอเค เดี๋ยวเราจะล้างตรง ทำความสะอาดฐาน แล้วก็ ที่ปัด แปรงสำหรับซักไอ้ผ้าถูพื้นของ robot ข้างใน ของฐาน โอเคค่ะ อ่า ก็ผ้านี้ค่ะ ก็ถอดมาจากตรงนี้ อันนี้จะลองใส่เดี๋ยวลองใส่ดูมือเดียวดูก่อน ว่าใส่ได้หรือเปล่า รู a little bit เอ่อเอ่อตรงแถวๆนี้นะคะจะเล็กๆ แล้วก็มันจะสไลด์เข้าไป ปึ๊บ สไลด์เข้าไป come on get in ได้ไหมเนี่ย โอเค เข้าไปละ เออ อ่า สุดละ สไลด์ไปสุดแล้วใช่ไหม make sure make sure สุด อันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้มันติดอ่ะ ดึงให้มันติด หดอีกหน่อยเพราะเราไปตากแดด ไปตากแดดให้มัน ให้มันฆ่าเชื้อโรค เนี่ย อืม โอเค ใส่มือเดียว ก็เรียบร้อย อุ๊บ ก็จะเอา robot ไงขึ้นมา ค่ะ โอเค เรียบร้อย ก็ อือฮึ Turn it on, go back to the go back home go back home เลยจ้า
Returning to dock. Positioning. Stand by.
นี่ขนาด ขนาด go back home นะคะ go <laughs> ไอตัวนี้ยังปั่นๆเลย
Repositioning. Please wait.
ต้องปั่นด้วยเหรอเนี่ย ขนาดกลับบ้านเนี่ย ก็ต้องตั้งหลักก่อน เรียบร้อย
Charging.
ก็จบแค่นี้นะคะ คลิปนี้